ปลาเนื้อ ดีค่ะ เนื้อไก่ เมื่อยกับว่าเลยนี่หรอนั่งตั้งแต่ สองตัว เริ่มปวดแล้วมันหันว่าปวดได้แขว แต่มันชิ้นหยาดช้าหยาดช้านั่นเยอะ มันนี่ปวดแล้วปวดแขวแล้ว ไอ้อันตั้งผักต้มให้อยู่ ถอนฟันมาเฮ็ดจังไดจังสีอันนั้นพี่น้อง เฮ็ดไหนสิเช้าเลือดออกเลือดออกอะไร ไปค่ะพรุ่งนี้เซ็นทรัล มาดิจ้าเลยต้องไปเฮ็ดข้าวสับ จ้าขอดาวก็ขอดาวนะ ดาวขอดาว ขอดาว ขอดาว ตาตาตาช่วยกันวันนี้ตาต้องช่วยกันเพราะ ตาพูดไม่ได้เลย
ป๊า
ไปไปไปยืนดีๆยืนดีๆนะ โอเค โอเค โอ้นั่งนั่งหนูนั่งลงหนูหันหลังใส่กันหนูหันหลัง นั่งลงโอเคไปตา แอวกับหัวจะเช้าอ่ะเนี่ยเอา สิรอดวะล่ะ ทำวิธีใหม่ก็ได้นะ จะได้ไม่ปวดหลัง นั่นก็ผ้าห่มล่ะ ผ้าห่มแกค่อยสิง่ายก็ กินอันนั้นได้บ่พี่น้อง กินน้ำเย็นได้บ่ กินยาทันใจค่ะยาย ยาทันใจอยู่ไสเนาะนั่น
เอายังไงเนี่ย จีแปลกไหม
ว่าเสียน้องอาจพาไปถอนตะโดนแล้ว มันได้เช้าเปิดก็เลยมันได้หักไอ้ มันได้อันนั้นแย่เก่าก็เลยได้ถอน ขอบคุณนะคะ